เป็นวินาทีที่หลายคนน้ำตาซึมเมื่อ คุณพ่อนกพงศกร โผเข้ากอดลูกชายกลางเวทีหมอลำเสียงวิหคหลัง ยูกิ ออกจากวง กลายเป็นข่าวใหญ่ของวงการหมอลำเมื่อ ยูกิเพ็ญผกา นั้นได้ประกาศลาออกจากคณะหมอลำเสียงวิหคเพียงสองวันก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเมื่อเธอนั้นได้เซ็นสัญญาอยู่กับค่ายยักษ์ใหญ่ใหญ่ ไหทองคำ และในเวลาต่อมา นกพงศกร หัวหน้าหมอลำเสียงวิหคนั้นก็ได้โพสต์แล้วครั้งแรกหลัง ยูกิไหทองคำออกจากวง โดย นกพงศกร นั้นก็ได้โพสต์ภาพถือช่อดอกไม้พร้อมกับระบุข้อความสั้นๆว่า พวกเรายังอยู่นะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม เป็นวินาทีที่หลายคนน้ำตาซึมเมื่อล่าสุด คุณพ่อนกพงศกรโผเข้ากอดลูกชายกลางเวทีหมอลำเสียงวิหคหลัง ยูกิ ออกจากวง โดย นกพงศกร นั้นก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอระบุข้อความว่า พ่อครับนกบ่รู้ และบ่ได้เตรียมสอคลิปว่าพ่อสิเข้ามาแบบนี้ นกโคระต่อดีใจ และภูมิใจที่นกมีพ่อเป็นผู้ให้กำเนิด แม่นครับนกมีพ่อเป็นชาวนาขี้เหล้าบ้านๆและนิสัยนกกับพ่อกะคล้ายๆกันนกโคตรดีและภูมิใจมากๆที่พ่อกล้าเข้ามากอดนกแบบนี้นกบอกเคยเห็นมาก่อนฮักพ่อเด้อบอกต้องบอกให้นกสู้ดอกคำว่าสู้มันอยู่ในสายเลือดนกอยู่แล้วเพราะพ่อสอนนกมาแต่อย่างน้อย